สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot ก็หายกันไปนานเลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ แล้วก็อาจจะมีติดสอนด้วย ดูดวงส่วนตัวด้วย แล้วก็ร่างกายไม่ค่อยดีก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจทำคลิปสักเท่าไหร่ แต่นี่ก็เริ่มดีขึ้นกลับมาแล้วนะคะ ก็ดวงตอนนี้คลิปนี้เป็นเรื่องราวของคนที่มีปัญหามีประเด็นความรักความสัมพันธ์ ถ้าใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกันนะคะ เรื่องราวสลับกันได้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เรื่องราวสลับกันได้ตลอดเวลาค่ะ แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลานะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้หมดเลยเลือกที่ตรงกับคุณ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ตรงนี้นะคะ ปกติเปิดให้สองดวงนะคะ ก็คือคุณและคู่ของคุณ ห้าร้อย บาท มีราคา มีเวลาเอ่อมาใหม่ก็คือเปิดให้สองดวงเหมือนกัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็แอดไลน์มาได้ค่ะ ราคานี้จะอยู่ถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เรื่องราวตรงนี้เป็นแนวโน้มประจำวันที่หนึ่งถึง สิบห้า มกรานะคะ มาดูกันเลยค่ะ ชาวราศีกันย์ อ่า ใกล้ปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกันหรือชาวส่องที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้จะประสบแต่เรื่องราวดีๆเนาะ ปีใหม่รับแต่สิ่งดีๆกันค่ะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอพลังงานรูปแบบความสัมพันธ์ เกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของพวกคุณบ้างคะ The Star ชาวราศีกุมมาเกี่ยวข้องได้ คนที่ทำงานยูทูบเบอร์ นักร้อง นักแสดง ดารา เอ่อ พวกดาว ติ๊กต็อก ก็ได้นะคะ คนดังๆต่างๆ หรือว่าก็คนหน้าตาดีนั่นเอง ไพ่บอกว่ามี Death ขึ้นมาด้วย Death ก็คือชาวราศีพิจิก คนที่ทำงานด้าน เอ่อ ชีวิตคนอื่น หมอแพทย์พยาบาล มูลนิธิต่างๆนะ เอ่อ ร่วมกตัญญูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนาะชีวิตคนอื่นค้าขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ของหกไม้ค่ะ ไพ่ของสามเหรียญ แล้วก็ไพ่ของ The Moon นะคะ เออ ไพ่บอกว่าอะไร คุณเหมือนความสัมพันธ์ที่คุณเจออ่ะ คุณรู้สึกปรับสภาพหรือปรับตัวเองได้กับมันในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ไพ่บอกว่ามันเหมือนความสัมพันธ์ที่จบ แล้วก็กลับมาจบ แล้วก็กลับมา มันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ มันยึดติดกับคำพูดบางคำนะ บางคนยัง เอ่อ ขาดกันไม่ได้ เพราะว่าหย่าไม่ได้ อะไรไม่ได้ติดกับเอกสารสัญญานะคะ บางคนก็เป็นเรื่องธุรกิจร่วมกัน ความสัมพันธ์นี้มัน มันไม่ถูกให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะ บางคนน่ะแต่งงานกันจริง แต่ว่ามันคลุมเครือค่ะ อยู่ด้วยกันมันก็มีแต่แบบบางคนแบบลักษณะของ The Moon มันคือทำให้เครียดให้กังวล มันจะไปด้วยดีๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ทำให้มันเกิดปัญหาอยู่เรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเป็นเหมือนไม่ว่าจะพยายามปรับแค่ไหนก็ เหมือนเดิมแล้วก็ลักษณะของ ดีแป๊บเดียวเนี่ยแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมามันมันไม่ได้จบสิ้นสักทีนะคะขอขยาย The Moon หน่อยค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนวันจันทร์ด้วยนะคะ ไพ่บอกว่านี่แหละมันก็เป็นผลของความสัมพันธ์ที่เหนื่อยนะตัดกันก็ไม่ได้นะเออบางครั้งรู้สึกว่ามันจะดีอะมันมีปัญหาอีกแล้วเนี่ยมันก็ดาวลงเรื่อยๆความสัมพันธ์วกวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะเนาะตัดกันไม่ขาดสักทีมาดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะชาวราศีกันขอพลังงานให้กับชาวราศีกันห้าใบค่ะแล้วก็คู่กรณีของชาวราศีกันห้าใบ ขอไพ่ให้พวกคุณคนละห้าใบ Justice ชาวราศีตุลมาเกี่ยวข้องได้นะคะเออแล้วก็คนที่ทำงานด้านคดีความกฎหมายนะถ้าพวกคุณไม่ได้มีเรื่องของกฎหมายกันเข้ามาเกี่ยวนะคะก็อ่ะแล้วก็มีเรื่องของ เขาเรียกว่าเอ่อ Devil นะ Devil ก็เป็นชาวราศีมังกรนะคะคนที่ทำงานด้านสีเทาๆต่างๆทำงานเกี่ยวกับเอ่ออ่ะ ขายหวยหรือผับบาร์อะไรที่มันเป็นกิเลสอะค่ะเนาะอ่าแล้วก็มีหกดาบนะหกดาบ สามเหรียญมาอีกแล้วนะคะสามเหรียญแล้วก็ เอ่อคิงถือเหรียญธาตุดินมาเกี่ยวข้องได้มังกรพฤษภกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูคู่กรณีบ้างค่ะ ไพ่สิบไม้ค่ะชาวราศีคู่กรณีสิบดาบโอ้โหคนนี้มาเต็มตลอดเลยนะอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนะคะช่วงนี้เขาอาจจะต้องระวังสุขภาพหรือความเครียดอะไรบางอย่างสามดาบมาจริงๆนะคะคนนี้ก็ระวังสุขภาพมากๆนะคะถ้าคุณมีคู่กรณีที่โอ้ดาบหมดเลยตอนนี้คนคนนี้น่าจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะโอ้โหไพ่ของเขานะห้าดาบอีกห้าดาบแล้วก็มาห้าไม้เท้าพลังงานของชาวราศีกันนะคะได้ไพ่ Justice Justice แปลว่าความชัดเจนคุณกำลังพยายามทำอะไรให้ชัดเจนคุณพยายามที่จะทำชัดเจนหรือเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองบางคนกำลังจะฟ้องบางคนกำลังจะตัดสินอ่ะด้วยเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆเนาะแต่ว่าไพ่ใบนี้ถ้าเป็นตัวตนที่มีก็คือเหมือนพยายามที่จะเอาความชัดเจนหรือเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองอะนะคะชาวราศีตุลแล้วทีเนี้ยไพ่บอกว่า เอ่อความคิดเป็น Devil มันก็แปลว่ามันมีพันธะผูกพันอะไรบางอย่างความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ใช่แค่เราสองคนนะคะมันอาจจะคุณอาจจะมีคู่อยู่แล้วหรือเขามีคู่อยู่แล้วหรือต่างคนต่างมีเนี่ยมันเป็นลักษณะของความคลุมเครือความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่เราสองคนแต่ถ้าเป็นพวกคุณสองคนที่มันมีปัญหาเรื้อรังอ่ะมันก็เหมือนมีเรื่องของข้อกฎหมายหรืออะไรที่มันทำให้พวกคุณยังคงต้องผูกติดผูกมัดกันอยู่แต่พลอยมองว่ามีไพ่ Devil มีไพ่หกดาบมีไพ่ เอ่อสามเหรียญมามีสามดาบด้วยนะคะฉะนั้นห้าดาบห้าไม้เท้าด้วยมันเหมือนความสัมพันธ์ไม่ใช่เราสองคนน่ะมันดูคลุมเครือวุ่นวายนะคะฉะนั้นความคิดคุณน่ะอยากได้ความชัดเจนแต่คุณเองก็เคลียร์ปัญหานี้ไม่ได้ตัดเขาไปไม่ได้หรือพันธะอะไรบางอย่างความผูกพันอะไรที่มันมีกันบางคนเป็นธุรกิจก็ได้นะคะติดติดเชื่อมโยงกันบางคนเรื่องลูกเรื่องหนี้สินทีนี้ไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกของคุณน่ะมันรู้สึกว่า มันลงจากเรือลำนี้ไม่ได้มันยังคงต้องไปกับมันถึงแม้มันจะไปกับอุปสรรคไปกับปัญหาไปกับเรื่องราวที่เหนื่อยเหนื่อยยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ เอ่อยังจะไปกับมันอยู่นะคะยังจะไปกับมันอยู่ก็ทั้งที่ไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปเราก็รู้ว่าจุดหมายปลายทางมันค่อนข้างลำบากและค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าอดีตที่ผ่านมามันเหมือนกับการที่คุณได้ไปตกลงสัญญาหรือมีพันธะอะไรร่วมกันแล้วความสัมพันธ์เนี้ยถ้ายิ่งมันไม่ได้มีสองคนเราอะเนี่ยมันเอาคนอื่นเข้ามาด้วยอะมันดูรุงรังแล้วก็ตัดไปไม่ได้ภาวะของคุณก็เลยวางตัวนะในแนวโน้มมันออกมาว่าคุณจะวางตัวเฉยค่ะแล้วก็พยายามลดบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่คุณไม่รู้สึกนะพลอยมองว่าคุณอาจจะยังรู้สึกนะฮะเอ่อแต่คุณจะพยายามวางนิ่งเพราะว่าอะไรเหมือนคุณจะแสดงให้เห็นชัดเจนว่าคุณต้องการเปลี่ยนละมันอาจจะเป็นช่วงปีใหม่หรืออะไรก็ได้มันตั้งปณิธานแล้วว่าเออฉันจะเปลี่ยนใหม่ฉันจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะก็ ยิ่งคุณเป็นราศีกันแล้วไพ่ของธาตุดินนะคะเออคิงถือเหรียญขึ้นมาคุณก็ธาตุดินอยู่แล้วคิงถือเหรียญขึ้นมามันก็แปลว่าคุณจะนิ่งได้มากขึ้นวิเคราะห์หรือ มองตามสถานการณ์ได้มากขึ้นนะคะชาวราศีกัน มาดูเขาบ้างค่ะนะคะไพ่บอกว่าเขาเป็นสิบไม้พลอยมองว่าตอนนี้เขาดูมีภาระเยอะนะมันอาจจะเป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายถามว่าถ้าความรู้สึกของความสัมพันธ์เขามีทุกอย่าง ที่เขามีเขาจะไม่วางมันทิ้งเลยค่ะจะพยายามหอบไปไม่ว่าคุณถ้าเขามีคุณด้วยมีคนอื่นด้วยมีอะไรเงี้ยมันก็เหมือนคนที่จะไม่ยอมปล่อยอะไรไปคือสิบไม้แบกแบบทุรักทุเลเขาก็จะพยายามแบกไปคนนี้คือบางครั้งเออเนาะเหนื่อยแต่ก็ไม่วางค่ะจริงๆไพ่บอกว่าความคิดเขาตอนนี้เขาเหมือนมีเรื่องที่มันแบบเหนื่อยทรมานเจ็บใจหรือมีปัญหามากๆเลยจิตใต้สำนึกบอกว่าสามดาบด้วยอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีสักเท่าไหร่หรือความสัมพันธ์นี้มันมีหลายคนก็จริงนะสามดาบเนี่ยมีหลายคนหรือหลายเรื่องราวแล้วปัญหามันแก้ไม่ได้ค่ะตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างแบบ เออเหนื่อยกับหลายๆอย่างในตอนเนี้ยช่วงจังหวะเวลาหนึ่งในอดีตอ่ะมันเหมือนกับว่ามีการหันหลังให้กันเขาอาจจะหันหลังไปหรือคุณอาจจะหันหลังไปเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของใครบางคนที่รู้สึกว่า ทำได้แค่เนี้ยทำดีเท่านี้แหละ แล้วพอทำดีเท่านี้อีกคนก็ไม่สนใจไม่ว่าคุณหรือเขาอ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ว่าเออ ชวนทะเลาะอยู่เรื่อยมีปัญหาอยู่เรื่อยแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยละแต่เขาอ่ะก็มีความมั่นใจในตัวเขาเองนะว่าเออบางครั้งเขาคิดว่าเขาก็ทำได้อย่างเงี้ยนะอารมณ์ของไพ่ของเขาตอนนี้คือค่อนข้างเครียดมีปัญหาแล้วก็แนวโน้มที่ออกมาเป็นห้าไม้ห้าไม้คือปัญหาหยุมหยิมเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่เราสองคนเนี่ยค่ะวนเวียนแล้วก็ ติดติดขัดขัดหยุมหยิมอยู่อย่างนั้นนะคะความสัมพันธ์แบบนี้เนาะเออเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อทุรักทุเลพอสมควรนะในช่วงนี้อ่ะนะคะมาดูกันค่ะมาดูว่า ชาวราศีกัน ชาวราศีกันคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะขอไพ่เพิ่มค่ะคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้หรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขา ไพ่ The Moon มาอีกแล้วเนาะ The Moon คนวันจันทร์นะก็ก็ประมาณว่า มันมันเศร้าอ่ะมันกังวลหรือมันมันเพลียกับเรื่องนี้อะค่ะมันทั้งถ้าถ้าบางคนอาจจะเจอกับเขาที่มีความลับอ่านใจเขาไม่ออกนะคะมันทำให้ มันไม่ได้ความชัดเจนกับอะไรที่มันกำลังเจออยู่เลยอะค่ะเนาะเขาอาจจะดูใจดีหรือบางครั้งคุณรู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่มันดึงดูดคุณก็จริงนะแต่ว่าเขาก็เอ่อคิงถ้วยอะนะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะก็เหมือน เหมือนคนที่ รู้แหละว่ารู้สึกดีรู้สึกรักแต่ทำอะไรให้ไม่ได้มากพอนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าเออนะคะควีนถือดาบอะ บางทีคุณก็เริ่มตั้งกำแพงหรือ เขาอ่อนโยนแค่เป็นบางเวลาแล้วมันไอ้ที่ทุกข์ไอ้ที่เครียดไอ้ที่มีปัญหามันเยอะกว่าคุณก็เลยกลายเป็นคนที่แบบเหมือนตกผลึกในความสัมพันธ์นี้ว่าเออคุณจะวางเฉยละ หันข้างออกไม่ได้ไม่พยายามวิ่งตามหรือไม่พยายามทำอะไรให้ให้มันไปมากกว่านี้ค่ะจริงรู้สึกกับเขายังเยอะอยู่นะยังมากแต่ว่าเริ่มปลงมั้งเริ่มตัดเริ่มเริ่มแบบ ปลงในลักษณะที่ไม่ใช่เออปล่อยผ่านนะอะไรเงี้ยคือเบื่อละเออปลงในลักษณะที่เบื่อที่จะทำแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะมาดูเขาบ้างนะเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึงค่ะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณอยู่ตอนนี้ The Tower อุ้ย แล้วก็คิงถือดาบก็มาเนาะคุณเป็นคิงถือดาบเขาเป็นควีนถือเออคุณเป็นควีนดาบเขาเป็นคิงดาบแต่ว่าไพ่บอกว่าเขามีบางอย่างที่กระทบกระเทือนจิตใจมีบางอย่างที่มันเสียหายไปจากกับเขาอะนะกับคุณเนี่ยก่อนหน้านี้จะทะเลาะกันรุนแรงหรือมันไม่มันไม่มีการเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาปลงไปเยอะค่ะไพ่พระ The Hierophant ชาวราศีพฤษภขึ้นมา ธาตุลมนะ ตุลกุมเมถุนทั้งคิงดาบแล้วก็ควีนดาบเนาะมันก็เหมือนตุลกุมเมถุนธาตุลมอะค่ะเขาเองก็แบบเหมือนตกผลึกเหมือนกันว่า เออแข็งมาแข็งไปแต่เขาคือรู้สึกว่าเขาปลงได้เยอะนะเพราะหลังจากก่อนหน้านี้มันเกิดปัญหาหรือสูญเสียอะไรไปบางอย่างการที่เคยดีๆแล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงหรือทะเลาะกันมาบ่อยเนี่ยมันสะสมมาหากลายเป็นว่า เฉยได้ปลงได้มากขึ้นคุณยังคุณเขายังรู้ว่าคุณรักเขานะเขายังรู้ว่าคุณรักเขาแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเองก็ยังรู้สึกกับคุณอยู่แต่มันเป็นปัญหาที่เขาเริ่มปลงเขาเริ่มตัดได้คิงถือดาบคือทำอะไรระมัดระวังตัวเองมากขึ้นไม่อยากขยับทำอะไรโดยที่ถ้าอารมณ์ไม่ได้ใจไม่ไปก็ไม่อยากทำเนี่ยคนนี้วางเฉยได้ได้เยอะกว่าคุณเพราะว่าอะไรของ คุณมีธาตุน้ำเข้ามาแต่ของเขามีธาตุดินมาเกี่ยวข้องเนี่ยพฤษภเนี่ยนะก็คือเหมือนใจแข็งมากกว่าหรือนิ่งได้มากกว่าคุณนั่นเองตอนนี้บอกตามตรงว่าไพ่ของเขาดูดูค่อนข้างมีปัญหานะคะก็มีปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในครอบครัวนะคะก็คือหรือตัวเขาเองฉะนั้นพลังงานมันก็สลับกันได้เนาะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะอ่ะมาดูค่ะนะคะมาดูกันว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะนะคะนะ เอ่อดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณว่ามันจะเป็นยังไงฮะหนึ่งถึงสิบห้า หนึ่งถึงสิบห้ามกราคมสองห้าหกหกเนาะจะปีไหนแล้วปีหกหก อ่ะมาดูกันค่ะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญ เก้าถ้วย คิงถือถ้วยถ้วยมาเยอะมากค่ะ สามในห้าใบแล้วก็เหรียญพวกคุณนะยังมีความสัมพันธ์ที่ยังคงไปกันต่อมันเริ่มพลอยมองว่าคนทั้งสองคนอะเหมือนรู้สึกว่าให้อิสระต่อกันมากขึ้น คุณปล่อยวางเขาก็ปล่อยวางคุณพยายามไม่วิ่งตามให้อยู่ในขอบเขตซึ่งกันและกัน อืมให้อิสระซึ่งกันและกันเก้าถ้วยนะคะก็เขาเองยังคงอยากจะไปใช้ชีวิตอิสระแต่คุณก็ ต่างคนต่างแบบโฟกัสที่ธุรกิจมากกว่านะ โฟกัสที่การเงินมากกว่าเพราะพลอยมองว่าความรู้สึกมันเริ่มเข้าใจละเข้าใจว่า คือไม่พยายามว่าฉันต้องหวานฉันต้องกระหนุ่งกระหนิงฉันต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคุณปลงได้เพราะคุณเบื่อว่านิสัยเขาไม่เปลี่ยนนะเออคุณปลงได้เพราะคุณเบื่อที่นิสัยเขาไม่เปลี่ยนเขาก็เริ่มวางได้ว่าคุณเริ่มเฉยละคุณไม่ชวนทะเลาะหรือคุณไม่ต้องการอะไรเออไปแบบนี้ละอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มแบบรู้ละเออว่าต่างคนต่างให้เวลาตัวเองและให้เวลาซึ่งกันและกันในรูปแบบไหนนะพลอยมองว่ามันยังคงไปต่อค่ะแต่พลอยมองว่าทั้งสองคนจะไปโฟกัสที่ธุรกิจเรื่องเรื่องอะไรเรื่องความรักยังมีคนที่ถือสองมือก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่า ถ้าคนที่มีรักซ้อนหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่นะไม่ใช่ว่าเออมันจะอะไรคนที่มีรักซ้อนหรือทำตัวอิสระเขาก็จะยังคงให้อิสระตัวเองแต่ยังมีคงความเชื่อมโยงที่มันไม่ได้เห็นรูปแบบของการทะเลาะกันหรือมีปัญหาที่เด่นชัดฉะนั้นทุกอย่างมันยังเป็นค่ะบางคนถ้าเอ่อ เรื่องของรักซ้อนมันไม่ได้จบอาจจะมีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะเด็กถือถ้วยนะก็แต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะบอกว่าทะเลาะหรืออะไรมันไม่มีนะมันแต่มันเป็นลักษณะที่แบบ ไปเรื่อยๆอะนะแปดเหรียญเห็นไหมคะเหมือนเหรียญที่เรียงกันเป็นระยะระยะมันก็คือไปเรื่อยๆค่ะมันเหมือนกับไพ่มันไม่ได้แบบมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวอีกต่อไปมันคือวางเฉยได้มากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะมาดูซิว่านะคะ เออปีใหม่นี้นะคะมันจะมีอะไรที่เขาทำอะไรให้เซอร์ไพรส์หรือ take action อะไรไหมนะคะก็ทำให้แบบเอออาจจะมีด้วยนะเพราะว่าเป็นเด็กถือถ้วยมีของขวัญของฝากมีเอ่ออะไรที่ทำให้เซอร์ไพรส์นะคะก็อ่านะมาดูกันหน่อยสิคะ นี่ไงเด็กถือเหรียญ เด็กถืออ่าเด็กถือเหรียญเด็กถือ เด็กถือดาบแล้วก็ The Hermit ตัวคุณเองเนาะชาวราศีกันนะฮะอ่ะขอขยายราศีกันนะคะหาไพ่ The Hermit ก็อาจจะมีการได้เฉลิมฉลองหรือพูดคุยนะสามถ้วยอ่ะแต่มันไม่ได้ดูหวือหวานะ มันก็เป็นสไตล์ของ เอ่อจากนิ่งๆอ่ะมันจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆมีอะไรมาให้รู้สึก ดีขึ้นนะคะดีขึ้นแต่ว่าด้วยลักษณะของราศีกันอ่ะอาจจะชอบอาจจะชอบอะไรหวานๆที่ไม่ต้องมากนะคะแค่พูดหรือแสดงอะไรนิดหน่อยมันก็มีโอกาสนั้นค่ะไม่จะไม่ต้องแบบหวือหวาไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะแต่มันมีความรู้สึกอยู่ที่ใจนะคุณก็มีโอกาสได้รับสิ่งนั้นจากคนคนนั้นได้เหมือนกันนะ อ่ะมาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีกันไหมคะ จะจะพยายามทำคลิปให้ต่อเนื่องเนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาพลอยไม่สบายแบบเป็นเดือนสองเดือนติดกันเลยเป็นนู่นเป็นนี่กระปุดกระปิดไปเรื่อยนะคะก็ยังไงขออภัยด้วยสำหรับคนที่รอคลิปเนาะ อ่ะมาดูค่ะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกันหน่อยค่ะ อัศวินถือดาบอ๋ออัศวินถือไม้ขออภัยค่ะ ห้าดาบ อัศวินถือดาบมาแล้วนะคะเรียกหาก็มาเลยเขาบอกว่าบางความสัมพันธ์ที่คุณเจออะ ถ้าคุณทะเลาะกัน ใช้อารมณ์ใส่กันมันไม่มีใครชนะค่ะความสัมพันธ์นี้ไม่ชนะสุดท้ายมันก็วนกลับมาไม่ว่าคุณจะบอกว่าคุณเบื่อคุณเหนื่อยแค่ไหนคุณเป็นคนที่ใจดีอะชาวราศีกันแล้วก็ถ้ารู้สึกรักคุณก็จะรักมั่นคงฉะนั้นจะบอกว่าพอคุณ รู้สึกว่าอารมณ์ร้อนคุณควรหยุดดีกว่าค่ะไม่ควรทะเลาะกันหรอกเพราะว่าให้คุณทะเลาะกันแค่ไหนให้คุณพยายามแค่ไหนที่มันมีปัญหาอะไรเงี้ยบางครั้งคุณอาจจะหยุดแล้วก็กลับไปง้อเขาเองด้วยก็ได้นะฉะนั้นอย่าพยายามใจร้อนค่ะช่วงช่วงเวลาเนี้ยควบคุมอารมณ์ให้ดีนะควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะก็คือปล่อยทุกอย่างให้มันนิ่งเพราะว่าพวกคุณมัน มันเป็นไพ่ของการตัดกันไม่ขาดยิ่งถ้าแบบมีปัญหากันแล้วคุณเงียบเงียบสักพักหนึ่งค่ะไม่ต้องใช้อารมณ์ไม่ต้องอะไร เออถ้าคุณโวยวายหรือคุณเป็นคนแสดงเองเรื่องมันจะใหญ่นะเรื่องมันจะใหญ่แล้วคนที่เครียดที่สุดก็คือคุณนะฉะนั้น อะไร เออเขาเรียกว่าอะไรมีสตินะคะรู้เท่าทันสติรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองให้มากในช่วงนี้นะคะว่าเฮ้ยเรากำลังจะร้อนแล้วนะเรากำลังจะเออไป ทำในรูปแบบที่มันสร้างปัญหาเยอะขึ้นรู้ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนไปหรืออะไรก็ช่างแต่เราจะไปเปลี่ยนให้เขากลับมาเหมือนเดิมถ้าคุณอยู่แบบนิ่งๆแล้วคุณมีความสุขมากกว่าก็ควรจะทำแบบนั้นเนาะอย่าพยายามไปทำแบบเออต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะไพ่บอกว่าช่วงเวลาเนี้ยให้รู้เท่าทันสติให้มากๆนะคะชาวราศีกัน โอเคค่ะเนาะก็ มาดูหน่อยว่า เซียมซีอี้จริงอยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับคุณบ้างนะคะชาวราศีกันไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับชาวราศีกันบ้างคะ ใบที่สี่สิบเอ็ดค่ะ เสียงฟ้าร้องดังสนั่นตัวเองต้องแข็งแกร่งเห็นไหมฟ้าร้องก็เหมือนเสียงที่กำลังที่จะมีปัญหาเนาะ คึมคึมมาเนี่ยเออหรือคุณเริ่มเห็นแล้วว่ามันเริ่มขัดอารมณ์กันเริ่มมีอะไรคุณเองก็ต้องแข็งแกร่งต้องมีสติอะค่ะต้องรู้อย่างที่พลอยบอกเนาะพยายามอย่าไปอย่าไปสู้กับมันเลยค่ะบางทีมันมันมันเหมือนอารมณ์ของเราเขาร้อนเราร้อนไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะเขาร้อนเราเงียบนะเออเราเราใช้ให้ทันสติเหมือนไพ่ The Hermit อะค่ะทำอะไรก็ต้องคิดก่อนเนาะ The Hermit เป็นไพ่ประจำตัวราศีกันทำอะไรก็ต้องนิ่งต้องคิดให้ดีนะคะ เอ่อให้อย่าให้คำพูดเป็นนายอะค่ะพอทำไปแล้วอ้าวตายแล้วแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เราก็เครียดเองเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันขออนุญาตอวยพรให้ชาวราศีกันและชาวสองที่เข้ามานะคะประสบประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเงินปังความรักดี ดีๆเข้ามาถ้าใครยังแบบเจอปัญหาอยู่มีเกณฑ์จบข่าวกันไปจบเลิกกันไปก็ได้ให้เจอกับคู่ที่ดีนะความสัมพันธ์ที่ดีแต่ถ้ายังไม่เลิกเรายังไม่คนนี้เขายังรู้สึกว่าใช่ก็ขอให้ความรักของพวกคุณกลับมาดีในรูปแบบที่คุณต้องการเลยนะคะก็ยังไงการงานก็ขอให้สมบูรณ์แบบด้วยนะทำงานก็ขอให้มีความสุขด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะชาวราศีกันย์สวัสดีค่ะ